สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีผู้ติดตามผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามช่องรถตู้มือสองเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมหมัดเพชรยนต์ก็อยู่ที่โกดัง3นะครับ เป็นโกดังเก็บรถอีกหนึ่งที่ของบริษัทเพชรยนต์นะครับ จะมาอัปเดตรถตู้นะครับที่ ยังคงเหลืออยู่หรือว่ายังไม่ติดจองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 27 เดือนมีนา 2566 แล้วนะก็อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะเข้าเดือนเมษายนนะครับ เดือนวันสงกรานต์นะครับ ก็จะมาอัปเดตสต็อกรถตู้ที่เรามีอยู่นะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่มีรายได้ตั้งแต่ 30,000 นะครับถึง 35,000 บาทขึ้นไปนะครับ บอกเลยว่ารถตู้นะครับ ซื้อคนเดียวจบนะฮะรายได้ cover รายได้ตรวจสอบรายได้ที่มาที่ไปได้อย่างชัดเจนนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับสำหรับรถตู้ตอนนี้นะครับ รถตู้ขายดีแล้วนะครับ ก็เอาใจในส่วนของตัวลูกค้าด้วยนะเรามี โปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 ผ่อนนานสูงสุดได้ถึง 5 ปีนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะฮะได้ขับฟรีอีก 90 วันนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการเอารถตู้ไปจดป้ายเหลืองนะครับแล้วก็มีไฟแนนซ์นะครับที่รองรับสำหรับลูกค้าที่จะนำรถไปจดป้ายเหลืองได้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับโดยเฉพาะ 3 จังหวัด ภาคใต้นะครับไม่ใช่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ3จังหวัดภาคใต้ที่ นะครับอนุโลมในส่วนของการจดป้ายเหลืองนะครับอย่างภูเก็ตกระบี่นะครับแล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับตรงนี้คือทางหน่วยงานเนี่ยเขา อนุโลมให้นะครับจดป้ายเหลืองได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของ3จังหวัดภาคใต้นะครับที่ใช้รถตู้เยอะที่สุดณตอนนี้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้นะคันแรกนะครับผมอยู่กับรถตู้ Toyota Commuter นะฮะคันนี้เป็นตัวปี 2017 นะครับปี 2017 เครื่อง 3,000 นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเครื่อง 3,000 นะครับใช้งานไปแล้ว 204,000 โลนะฮะคันนี้ภายในเป็นเบาะ3แถวนะครับเป็นเบาะ3แถวโซฟาตัวใหญ่นะครับเป็นเกียร์ออโต้ทะเบียนสวยด้วยนะครับทะเบียน 2018 นะคันนี้เข้าใหม่นะครับราคา 849,000 นะครับยอดจัดอยู่ที่ 820,000 บาทนะครับคันนี้อาจจะใช้เงินดาวน์อยู่ที่ประมาณ 25,000 นะครับ 25,000 นะครับเพราะว่ายอดจัดคันนี้ได้แค่ 820,000 นะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะฮะ ในส่วนของอัตราการผ่อนนะครับอัตราการผ่อนก็จะผ่อนอยู่ที่นะครับประมาณ 16,000 บาทนะครับสำหรับในส่วนของตัวรถตู้นะฮะผ่อน 6 ปี 72 งวดนะครับสำหรับ Toyota Commuter 3.0 ปี 2017 คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับรถมีการปรับสภาพนะครับไปแล้วนะครับรถมีการปรับสภาพไปแล้วก็ ได้ 70% 80% แล้วสำหรับคันนี้นะครับใครสนใจใครหาอยู่นะสเปคเกียร์ออโต้นะครับมีเข้ามาแล้วก็ค่อนข้างไปเร็วสำหรับเกียร์ออโต้นะครับปี 17 นะฮะไมล์ 204,000 โลนะฮะราคา 840,000 นะครับ 9,000 บาทนะครับคันนี้ใช้งบดาวน์อยู่ที่ 25,000 นะครับใช้งบดาวน์อยู่ที่ 25,000 นะครับสำหรับตัวปี 2017 คันนี้นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวแอดมินจะทิ้งรายละเอียดและเบอร์โทรมาให้นะครับ ถัดออกมาอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Commuter นะครับ 3.0 นะครับปี 2019 นะคันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ที่เหลือๆอยู่ตอนนี้ก็มี 2 คันนี้ที่ยังไม่ติดจองสำหรับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ปี 19 นะฮะราคา 919,000 บาทนะครับคันนี้ไมล์ก็อยู่ที่ประมาณ 200,000 นะภายในเป็นเบาะ3แถวนะฮะเป็นเบาะ3แถวสเปคป้ายแดงนะครับเป็นเบาะเล็กเบาะผ้าโครงเล็กนะครับในส่วนของตัวภายในนะครับเกียร์ออโต้ปี 19 ตัวนี้ก็ได้เป็นตัวออปชั่นปี 19 ด้วยนะฮะโมเดลปี 19 นะครับรู้สึกว่าจะมีในส่วนของตัว กันลื่นให้ด้วยสำหรับตัวปี 2019 นะครับก็จะมีแค่ตัวเดียวนะครับสำหรับในส่วนของตัวกันลื่นนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายตัวส่งท้ายที่ เปลี่ยนโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมไปเป็นตัวนิวหน้ายาวนะครับซึ่งเป็นตัวนี้เลยปี 2019 นะครับราคา 919,000 บาทนะฮะภายในเป็นเบาะ3แถวเบาะผ้าเบาะเดิมสเปคป้ายแดงนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยเกียร์ออโต้ตอนนี้เหลือ2คันนี้เลยนะครับถัดออกมาอีก1คันนะครับคันนี้ก็เป็นToyota Commuter นะฮะ 3.0 นะฮะคันนี้เป็นตัวปี 2017 นะครับเป็นตัวปี 2017 นะคันนี้รถของหน่วยงานตำรวจปลดระวางมานะภายในก็เป็นภายในสเปคป้ายแดงนะครับภายในเป็นสเปคป้ายแดงเป็นเบาะ4แถวเบาะผ้านะครับด้านในเนี่ยคือเดิมจ๋าเลยนะครับเดิมจ๋าเลยนะครับหลังคาเดิมแอร์เดิมไฟเดิมนะครับด้านคงด้านข้างยังไม่มีปุมาให้เลยแต่ว่ารถชุดนี้บอกเลยว่า เข้ามา ล็อตนี้ล็อตที่4แล้วนะครับล็อตนี้ล็อตที่4แล้วล็อตล่าสุดเข้ามาก็ติดจองกลางอากาศเลยนะครับสำหรับรถล็อตนี้เดี๋ยวจะมีเข้ามาอีก3คันสำหรับล็อตนี้นะครับปี 2017 ราคา 769,000 บาทนะครับไมล์ก็อยู่ที่ประมาณแสนนะครับไมล์ประมาณ 100,000 นะครับคันนี้ถ้าเกิดไม่ดาวเลยนะไม่ดาวเลยจัดยอดเต็มเลยนะฮะ769,000 ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 15,000 นะครับผ่อนที่ประมาณ 15,000 สำหรับปี 2017 คันนี้นะครับ ถัดออกมาอีก1คันนะครับคันนี้ก็เป็น Toyota Commuter นะฮะ 3.0 นะครับปี 2018 นะคันนี้โมเดล 18 ด้วยนะครับปี 18 โมเดล 18 แท้นะครับคันนี้มาอยู่ที่200,000 นะครับ 50,000 โลนะฮะ 250,000 โลราคา 799,000 บาทนะครับคันนี้ก็เป็นภายในนะฮะเบาะ3แถวนะครับแต่ว่าเป็นเบาะเดิมเบาะผ้านะฮะสเปคป้ายแดงเลยนะครับสำหรับคันนี้ปี 2018 นะครับราคา 799,000 บาทไมล์ 250,000 นะครับสำหรับ Toyota Commuter 3.0 นะครับรถทุกคันที่ผมรีวิวเนี่ยนะครับเป็นเครื่อง 3,000 หมดเลยนะครับเป็นเครื่อง 3,000 ดีเซลแท้นะฮะรถหน่วยงานนะครับตรวจสอบประวัติได้เช็คประวัติได้แล้วก็เพชรยนต์การันตีเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับไม่มีชนหนักนะครับอย่างแน่นอนนะครับรถทุกคันเราคัดสรรคัดเกรดมาให้นะฮะในส่วนของตัวแบรนด์เพชรยนต์นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับในส่วนของตัวคุณภาพรถนะครับ ถัดออกมาอีกหนึ่งคันนะฮะ คันนี้นะครับก็เป็น Toyota Commuter 3.0 นะครับปี 2017 เช่นเดียวกันนะครับ ทำไมช่วงนี้ปี 2017 มันเข้ามาเยอะนะฮะปี 2017 ปี 2018 เข้ามาเยอะต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงเนี้ยนะครับมันเป็นช่วงที่ปลดนะฮะเป็นรถหน่วยงานนะครับมันเป็นช่วงที่ปลดปี 2017 แล้วก็ปี 2018 นะครับมันเป็นรถที่ช่วงปลดระวางพอดีเลยนะครับช่วงนี้ก็เลยอาจจะเห็นรถปี 2017 ค่อนข้างเยอะนะฮะคันนี้ก็ราคา 706,000คันนี้ราคา 769,000 นะครับเป็นตัวปี 2017 นะครับเป็นตัวปี 2017 คันนี้นะเบาะภายใน 4 แถวเบาะเดิมนะครับสเปคป้ายแดงนะคันนี้ก็จริงๆก็ตอบโจทย์กับ คุณลูกค้านะครับที่จะนำไปใช้ในส่วนของตัวรถรับส่งนักเรียนนะครับเพราะว่าเน้นในตัวปริมาณที่นั่งนะครับหรือว่า จะนำไปทำเป็นรถแคมปิ้งก็ได้นะครับรถบ้านก็ได้นะครับจะสามารถแจ้งจดเป็นป้ายเขียวได้ปกติเลยนะเราแค่ทำตัวภายในให้มันถูกต้องแค่นั้นเองนะครับในส่วนของตัวภายในก็ไม่ยากนะครับในส่วนของตัวการ ขอจดป้ายเขียวก็ไม่ยากนะครับไม่ยุ่งยากเหมือนตัวป้ายเหลืองสักเท่าไหร่ในส่วนของตัวป้ายเขียวนะครับกรณีถ้า จะนำไปใช้ในส่วนของตัวรถบ้านหรือรถแคมปิ้งนะครับนี่เลยปี 17 คันนี้ภายในเดิมนะถ้าใครเสียดายภายในก็เอารถสเปคนี้นะครับไปทำเป็นรถบ้านได้เลยนะครับแล้วก็ถัดมาอีกหนึ่งคันนะครับถัดมาอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ เป็นตัวปี 2017 เช่นเดียวกันนะครับคันนี้เดี๋ยวดูข้อมูลสักครู่นะครับคันนี้เป็นตัวภายใน นะครับเบาะนะครับหุ่นยนต์นะครับเป็นเบาะหุ่นยนต์3แถวนะเป็นเบาะหนังนะครับคันนี้6693นะครับ6693นี่เลยนะเป็นตัวเบาะหนัง3แถวนะครับเบาะหุ่นยนต์ปี 2017 นะครับคันนี้ไมล์ 250,000 นะครับราคา 769,000 นะครับราคา 769,000 ภายใน3แถวเบาะหุ่นยนต์สวยๆเลยนะครับก็เป็นรถหน่วยงานอีกหนึ่งคันที่ปลดระวางมานะครับแล้วก็ถัดออกมาอีกหนึ่งคันนะฮะคันนี้ นะครับก็เป็นตัวปี 2017 นะครับรถชุดนี้ส่วนมากจะเป็นรถของ หน่วยงานตำรวจที่ปลดระวางมานะครับภายในเดิมจ๋าเลยนะเพราะว่าของหน่วยงานตำรวจเนี่ยนะครับเขาไม่ได้เน้นในส่วนตัวภายในนะครับเน้นในส่วนตัวโดยสารมากกว่าแล้วรถชุดเนี้ยนะครับ ตั้งแต่ล็อตแรกนะครับยันล็อตที่4เนี่ยนะครับที่เข้ามาเนี่ยนะครับไมล์เนี่ยนะครับไม่เกิน 170,000นะครับไมล์ไม่เกิน 170,000นะครับส่วนมากเลยจะอยู่ที่ประมาณ 110,000 โลนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 769,000 นะฮะ 769,000 รถเข้ามาเดิมรถเข้ามาสวยเลยนะไฟหน้าส่วนมากก็จะเป็นเดิมนะครับไฟท้ายเดิมนะครับที่สำคัญนะครับตัวเครื่องยนต์ก็เดิมๆนะครับแล้วก็สิ่งที่เราการันตีให้ลูกค้าหรือผู้บริโภคเสมอเนี่ยนะครับในส่วนของตัวโครงสร้างรถ ประวัติรถนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเล่มนะครับเล่มก็เป็นเล่มมือเดียวไม่มีการนะครับเบิกเล่มใหม่ขอเล่มใหม่หรือว่าชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะฮะ 769,000 นะครับจัดยอดได้อยู่ที่ 780,000 บาทถ้วนนะครับที่เหลือก็สามารถนะครับจัดยอดเกินมาจ่ายค่าประกันได้นะคันนี้นะครับถ้าจัดยอดอยู่ที่ 769,000 ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 15,000 6 ปี 72 งวดนะครับลูกค้าเครดิตดีนะอย่างที่ผมบอกต้นคลิปนะครับดอกเบี้ย 2.79 ได้แน่ๆไม่ขายฝันนะครับขับฟรี 90 วันนะครับในช่วง เวลา 90 วันหรือ 3 เดือนเนี่ยลูกค้าสามารถ นำรถนะครับไปต่อยอดนะครับไปหาทุนไว้ก่อนได้เลยก่อนที่จะเริ่มส่งงวดแรกนะฮะขับฟรีนะฮะ90 วันหรือ 3 เดือนนะครับดอกเบี้ย 2.79 นะครับแล้วก็นะฮะถัดมาอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ นะก็เป็น ตัว Commuter 3.0 ปี 2017 เช่นเดียวกันนะคันนี้ก็เป็น ภายในเบาะ4แถวนะครับเบาะเดิมเบาะผ้าโครงเล็กสเปคป้ายแดงเลยนะก็ต้องบอกเลยว่าเดิมจ๋านะครับรถหน่วยงานของตำรวจเนี่ยนะครับก็เรียนตรงๆเลยว่าวิทยุยังไม่มีเลยนะครับวิทยุไม่มีเลยเขาจะ ติดในส่วนของตัวเครื่องมือสื่อสารแทนมากกว่าในส่วนของตัว วิทยุนะครับแอร์มีให้เรียบร้อยนะครับเบาะก็เป็นเบาะเดิมเบาะผ้าโครงเล็กสเปคป้ายแดงนะครับด้านในก็เป็นเดิมๆเลยนะเดิมๆจ๋าเลยนะไมล์ก็อยู่ที่ประมาณแสนต้นๆนะครับ110,000นะครับหรือว่าแสนหลักพันนะในส่วนของตัวรถนะราคา 700,000นะครับ69,000นะครับก็รถสเปคนี้นะราคาก็อยู่ที่769,000 เกือบทุกคันเลยนะเพราะว่า ตัวเลขไมล์เนี่ยนะครับมันอยู่ที่แสนโลเท่านั้นเองนะครับแสนโลถึง170,000 โลแต่ว่า รถที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณแสนโลนะครับถึง140,000 โลนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ 769,000 นะครับดอกเบี้ย 2.79 ผ่อนนานสูงสุดได้ถึง 5 ปีนะครับขับฟรี 90 วันนะครับลูกค้าสามารถดำเนินการจดป้ายเหลืองได้นะครับเรามีไฟแนนซ์ที่รองรับสำหรับลูกค้าที่ต้องการนำรถไปจดป้ายเหลืองนะครับเราก็มีบริการนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีนะฮะต้องย้ำเลยว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับถ้าเซลล์แจ้งไปว่ามีค่าใช้จ่ายในการจัดไฟแนนซ์เนี่ยนะครับอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับในส่วนการจัดไฟแนนซ์นะฮะลูกค้านะครับจัดฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะฮะลูกค้าจะอยู่ในภาคไหนของประเทศไทยก็ได้นะครับภาคเหนือภาคตะวันออกนะฮะหรือว่าจะเป็นภาคใต้ภาคกลางนะครับไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์ที่บริษัทเพชรยนต์เราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศนะครับลูกค้าเตรียมเอกสารนะครับรอไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราดำเนินการประสานงานนะครับจากต้นทางเพชรยนต์นะฮะไปถึงปลายทางของจังหวัดนั้นๆที่ลูกค้าอยู่ให้เลยนะฮะในส่วนของการอำนวยความสะดวกนะฮะเดี๋ยวนี้ ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์เนี่ยมันเข้ามานะครับการบริการต่างๆเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะ สะดวกนะครับแล้วก็รวดเร็วในส่วนของการจัดไฟแนนซ์นะครับแล้วก็รอผลอนุมัตินะครับก็รถโดยรวมแล้วนะครับสามารถ รับกลับนะฮะรับกลับนะภายในวันได้เลยนะครับมาช่วงเช้านะช่วงบ่ายๆรับกลับได้เลยนะครับมาช่วงเที่ยงนะครับช่วงบ่ายแก่ๆก็รับกลับได้เลยนะครับเพราะว่ารถของเราที่มีอยู่นะสภาพพร้อมปล่อยอยู่แล้วนะสภาพพร้อมปล่อยแล้วเดี๋ยวนำไปตรวจเช็คนะของเหลวเปลี่ยนของเหลวนะครับเช็ค QC หนึ่งรอบก็พร้อมปล่อยเลยนะครับสำหรับรถตู้ที่เรามีนะครับถัดออกมาอีกหนึ่งคันนะฮะ คันนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งคันนะแต่ว่าคันนี้ติดจองแล้วนะติดจองแล้วนะเป็นตัวปี 2017 นะครับเป็นตัวปี 2017 นะคันนี้ก็รถหน่วยงานตำรวจที่ปลดระวางมานะครับสเปคเดียวกันรถหน่วยงานเดียวกันนะครับเครื่องดีเซล 3,000 ตัว common rail นะครับภายใน 4 แถวนะครับเบาะผ้าเบาะเดิมโครงเล็กสเปคป้ายแดงนะครับปลดระวางมานะครับอ่ะมาดูคันที่ยังไม่ติดจองนะคันนี้ก็ เป็นหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่นะครับ ราคา 769,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับภายในเป็นเบาะ4แถวนะเบาะผ้านะโครงเดิมโครงเล็กสเปคป้ายแดงนะรถ ชุดนี้ที่มีอยู่ในโกดัง3เนี่ยหลักๆก็จะเป็นรถปี 17 นะครับรถของหน่วยงานตำรวจที่ปลดระวางมาราคาก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ 769,000 นะภายในเป็นเบาะ4แถวเบาะผ้าเบาะเดิมโครงเล็กสเปคป้ายแดงนะครับจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ 780,000 บาทถ้วนนะครับแล้วก็ สามารถนะครับจดป้ายเหลืองได้นะครับกรณีถ้าลูกค้าเอาไปจดป้ายเหลืองนะครับหรือว่าจะใช้ในครอบครัวก็ใช้เป็นป้ายฟ้าเลยนะนี่คือป้ายฟ้าแท้ๆนะครับเป็นป้ายฟ้าแท้ๆการันตี 100% 1000% นะฮะไม่มีรถป้ายเหลืองอย่างแน่นอนนะครับรถทุกคันนะครับ เป็นของบริษัทเพชรยนต์ทุกคันนะฮะรถทุกคันเป็นของบริษัทเพชรยนต์ทุกคันนะฮะลูกค้าหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ทราบนะครับเราบอกไว้เลยว่ารถที่เราจอดอยู่นะครับทั้งด้านซ้ายมือด้านขวามือผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถเก๋งเนี่ยนะฮะรถทุกคันเป็นรถของบริษัทเพชรยนต์ทุกคันนะครับมีการโอนเปลี่ยนชื่อเป็นของบริษัทเพชรยนต์ทุกคันเรารับประกันการโอนนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าจะเจอรถโอนลอยรถนะครับฝากขายนะฮะไม่มีอย่างแน่นอนนะฮะนี่คือรถของบริษัทเพชรยนต์นะที่มีการโอนถูกต้องตามกฎหมายรับประกันการโอนนะฮะ 1,000% นะฮะ สำหรับนะครับอ่ะเมื่อกี้เราดูในส่วนของตัว หลังคาสูงกันแล้วนะครับหลังคาสูงกันแล้วเรามาดูในส่วนของตัวหลังคาเตี้ยกันบ้างนะฮะหลังคาเตี้ยแล้วก็มีนะหลังคาเตี้ยก็จะเป็นตัว Hiace GL นะครับเป็น Toyota Hiace GL นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับเป็นเครื่องตัวเดียวกับตัว หลังคาสูงนะครับเป็นเครื่องตัวเดียวกับตัวหลังคาสูงนะครับเครื่อง 3,000 นะฮะแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันคือเรื่องราคานะฮะเรื่องน้ำหนักเรื่อง body นะใครที่กำลังมองหาตัวหลังคาเตี้ยนะหรือที่เราเรียกกันว่าเป็นไอโม่งนะหรือว่าตู้ปี๊บเนี่ยนะครับเราก็มีนะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 600,000 นะครับ 79,000 บาทถึง 689,000 บาทนะครับเรามีเป็นตัวปี 2018 เลยนะครับมีเป็นตัวปี 2018 เลยเกียร์ manual นะครับภายในเป็นเบาะหนัง 3 แถวหุ่นยนต์นะครับ9ที่นั่งนะครับใครที่กำลังหาไอโม่งนะครับใช้ในครอบครัวก็ดีนะสามารถขึ้นห้างลงห้างได้นะครับถ้าเป็นในตัวหลังคาสูงเนี่ย นะครับมัน เข้าห้างไม่ได้นะเพราะว่าหลังคาสูงเนี่ยมันจะติดหลังคานะครับตัวนี้มันเข้าห้างไม่ได้แต่ตัวพวกเนี้ยนะครับเข้าห้างได้นะครับเข้าเมืองก็สะดวกเลยนะจอดสบายหาที่จอดง่ายนะครับคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 679,000นะครับคันนี้ราคา 679,000นะครับคันนี้ไมล์ 150,000 โลนะครับไมล์ 150,000 โลรถมีเปลี่ยนสายพาน timing เปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับภายใน3แถวนะครับ ภายใน3แถวนะดอกเบี้ย 2.79 ก็ได้นะครับดอกเบี้ย 2.79 ได้ขับฟรี 90 วันได้นะครับสำหรับตัวไอโม่งนะเงื่อนไขเดียวกับตัวหลังคาสูงเลยนะครับเงื่อนไขเดียวกันกับหลังคาสูงเลยนี่ก็เป็นหนึ่งคันนะนี่ก็เป็นหนึ่งคันนะคันนี้ก็ราคา 679,000นะครับได้เป็นตัวปี 2018 นะเกียร์แมนนวลภายในเบาะ3แถวนะครับเบาะหนังหุ่นยนต์3แถวนะครับคันนี้ไมล์ 180,000 โลนะครับคันนี้ไมล์ 180,000 โลเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับรถล็อตเดียวกันเลยปี 18 นะครับ ถัดออกมาอีกหนึ่งคันนะคันนี้นะครับก็เป็นรถล็อตเดียวกันปีเดียวกันนะครับ body เดียวกันภายในเหมือนกันเลยนะครับคันนี้ราคา 689,000 นะคันนี้ราคา 689,000 ทำไมคันนี้แพงกว่า 10,000 นะคันนี้ไมล์ 120,000 นะครับคันนี้ไมล์แค่120,000 โลภายในก็สเปคเดียวกันเบาะหนัง3แถวเบาะหุ่นยนต์9ที่นั่งนะครับรถหน่วยงานปลดระวางรถมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้นะแล้วก็ในส่วนของตัวคันสุดท้ายนะไอโม่ง นะครับไอโม่งคันสุดท้ายคันนี้นะครับก็เป็นตัวปี 2018 นะครับเป็นตัวปี 2018 นะครับโมเดล 18 แท้นะครับแล้วก็เป็นเครื่อง 3,000 ดีเซลนะฮะรถมือเดียวป้ายแดงคันนี้ไมล์ 180,000 โลนะฮะราคา 679,000 บาทนะครับภายในก็เป็นภายในสเปคเบาะ3แถวเบาะหุ่นยนต์เบาะหนังนะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะรถทุกคันเราการันตีเลยว่าเราคัดมาให้แล้วนะครับเราคัดมาให้แล้วนะครับในส่วนตัวโครงสร้างเครื่องยนต์นะครับบอดี้นะครับแม้แต่เล่มเนี่ยนะครับการันตีเลยว่าแม้แต่เล่มก็ไม่มีการชำรุดสูญหายหรือนะครับมีการทำขอเล่มเข้ามาใหม่นะครับไม่มีแน่นอนนะครับถ้าในส่วนของตัวเล่มเนี่ยนะครับไม่สมบูรณ์นะครับหรือว่า เล่มเนี่ยนะครับดูผิดปกติเนี่ยนะครับเราก็ไม่รับซื้อแล้วนะครับในส่วนของตัวรถนะครับเพราะฉะนั้นรถทุกคันนะครับไว้วางใจได้เลยนะครับในแบรนด์ของเพชรยนต์ประสบการณ์การขายรถเนี่ยนะครับมากกว่า 24 ปีนะครับปีนี้เข้าสู่ปีที่25ถ้าจำไม่ผิดนะฮะเรามีรถให้เลือกนะครับมากกว่า300 คันนะประมาณ300 คันนะครับมีทั้งหมด4โกดังนะครับตอนนี้นะขยายสาขาไปอีก1สาขาแล้วก็กำลังจะขยายสาขาเร็วๆนี้อีก1สาขานะครับมีรถให้เลือกเยอะที่สุดนะฮะใน พื้นที่มีนบุรีเสรีไทยนะครับแล้วก็บริเวณที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยนะฮะหรือว่าบริเวณที่เก็บรถอยู่เนี่ยนะครับบริเวณตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่นะครับส่วนบุคคลนะครับไม่ได้เช่านะครับเป็นพื้นที่ของบอสเขาเองเลยนะครับรวมถึงในส่วนของตัวสาขา1สำนักงานใหญ่ด้วยนะครับแล้วบริเวณพื้นที่โรง3นะครับพื้นที่โรง4นะครับเป็นพื้นที่ของเราเลยนะครับไม่ได้เช่านะเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของตัวสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยดูได้เลยนะครับว่า รถทุกคันเนี่ยนะครับมีการเก็บรักษาอย่างดีนะมีการเก็บรักษาอย่างดีมีการจอดในที่ร่มนะครับไม่โดนแดดไม่โดนฝนนะฮะก็อาจจะโดนบ้างในส่วนของตัวละอองฝนนะครับในส่วนของตัวแสงแดดอาจจะโดนนิดหน่อยโดนไม่เยอะนะครับแต่ว่าเราการดูแลการเก็บรักษารถเนี่ยนะครับเราเก็บรักษาไว้แบบนี้เลยนะครับเก็บรักษาไว้แบบนี้เลยเพื่อที่จะนะครับทำให้รถนะครับดู นะครับน่าใช้อยู่เสมอนะครับในส่วนของตัวรถนะครับนี่คือมาตรฐานนะครับของบริษัทยนต์เรานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถตู้ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเข้ามาที่แอดมินได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะทิ้งเบอร์โทรการติดต่อมาไว้ให้นะครับบริษัทยนต์เราตั้งอยู่ที่ ถนนเสรีไทยนะฮะซอยเสรีไทย 68 นะครับแลนด์มาร์คที่สังเกตง่ายๆเลยเราจะอยู่ติดกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะครับอยู่แถวแถวสี่แยกมินบุรีนะครับระหว่างมินบุรีเสรีไทยรามอินทรานะฮะเราจะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ จุดแลนด์มาร์คต่างๆจุดแลนด์มาร์คที่ชัดเจนก็อยู่ติดกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะครับซอยเสรีไทย 68 นะเปิดทำการทุกวันนะฮะจะหยุดเฉพาะช่วงปีใหม่กับสงกรานต์นะครับจะหยุดเฉพาะช่วงปีใหม่สงกรานต์นะครับก็จะถึงเดือนหน้าก็เป็นเดือนสงกรานต์แล้วนะหลายๆครอบครัวหลายๆท่านเนี่ยนะครับจะมีแผนเดินทางกลับบ้านนะครับก็ ยังไม่มีรถใช้หรือว่าอยากจะเปลี่ยนรถนะครับหรือจะเอารถตู้ไปใช้เนี่ยนะก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยเรามีให้รถนะครับหลายรุ่นหลายแบบนะครับให้เลือกกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอภิยนต์ก็ขอบพระคุณ FC ท่านผู้ชมนะครับทุกๆท่านเลยนะครับที่กดรับชมกดติดตามนะครับทุกๆครั้งที่ผมรีวิวทุกๆคลิปที่ผมรีวิวนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะสำหรับวันนี้ผมอภิยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ